ถ้าในเมื่อมันไม่ได้ใช้งานก็ตัดทิ้งมันไปซะก็ดีกว่าเรามาเสี่ยงโรคในอนาคตด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ แนทนะคะ อายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ ก็ตอนนี้ทำอาชีพเป็นไกด์นำเที่ยวค่ะ เป็นมัคคุเทศก์วันนี้ก็มาที่คลินิกค่ะ มา follow up ครบ หนึ่ง เดือนกับแผลที่หน้าอกนะคะ ตอนนี้พยาบาลบอกว่าแผลแห้งเรียบร้อยมาก แล้วก็แผลสวยมากๆเลยค่ะ ที่ต้องตัดหน้าอกออกเนี่ย เพราะว่าด้วยการทำงานของเราแล้ว เราเป็นไกด์ใช่ไหม มันต้องออกแดดตลอด พอมันรัดสเตย์มากๆเนี่ย ทั้งวันทั้งวันเนี่ย มัน มันอับ มันอับ มันชื้น เพราะเวลาเหงื่อออกเยอะๆเนี่ย มันจับนี่คือแบบชื้นเปียกเลย ถ้า ถ้ามันไม่มีเนี่ย มันคงทำให้รู้สึกว่าเราสบายตัวมากกว่านี้ รวมถึงกิจกรรมที่เป็นพวกกิจกรรมดำน้ำ เราก็ต้องรัดสเตย์เพื่อจะลงน้ำ อึดอัดค่ะ ค่อนข้างอึดอัดมากๆ ลงน้ำเนี่ยมันก็อึดอัดอยู่แล้ว มันทำให้เราหายใจยากขึ้น แล้วก็ทำงานยากขึ้น โอ้โห เรื่องตัดหน้าอกนี่จริงๆก็คิดน่าจะห้าปีได้แล้วมั้ง มันก็น่าจะทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น แล้วก็มั่นใจมากขึ้นค่ะ รัดสเตย์มันก็เสี่ยงโรคด้วย เพราะว่าเรารัดตั้งแต่มหนึ่งเนาะ มันก็จะเสี่ยงโรคเสี่ยงอะไรต่างๆ แล้วก็ทรงหน้าอกเรามันก็ไม่สวย ถ้าในเมื่อมันไม่ได้ใช้งานก็ตัดทิ้งมันไปซะก็ดีกว่าเรามาเสี่ยงโรคในอนาคตด้วยค่ะ หมอเฟยนี่ค่อนข้างที่จะมืออาชีพมากๆนะคะ เพราะว่าพอแค่เปิดหน้าอกเนี่ยก็รู้เลยว่าจะต้องทำยังไงบ้างกับหน้าอกของเราให้สวยงาม ทำเป็นเทคนิค Metro Perfect ค่ะ การทำเทคนิคนี้เนี่ยมันเป็นการย้ายในส่วนของหัวนมให้มาอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม แล้วก็รวมถึงเส้นประสาทของหัวนมเนี่ยยังใช้งานได้ปกติอยู่ ตอนนี้ความรู้สึกเหมือนเดิมค่ะ ยังคงความเสียวอยู่ที่หัวนมอยู่นะคะ ยัง ยังรู้สึกเหมือนเดิมเลย คือจับปุ๊บเนี่ยสัมผัสได้เลย กับตรงนี้ไม่ ไม่มีความรู้สึกว่าหัวนมตาย คล่องตัวมากขึ้น มันจริงๆมันรู้สึกว่าตัวเบาไปนะ มันเหมือนเอาอะไรออกไปแล้วมันโล่งขึ้น บุคลิกก็ดีขึ้นค่ะ เพราะว่าปกติเราจะเดินห่อไหล่ใช่ไหม อันนี้เราก็พยายามที่จะยืดตัวมากขึ้น ยืดตัวอยากจะแบบปลดกระดุมสักหน่อย อยากจะโชว์หน้าอกหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดที่ Cosmetica Clinic